เลขไมล์แค่ สามหมื่นสี่พัน โลเท่านั้นเองนะคะ ประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับตัว All New Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะคะ ใครหารถไว้ใช้งานอยู่ห้ามพลาดเลยนะ ไมล์แท้ไมล์เดิมไมล์น้อยมากนะคะ สภาพสวยการันตีโครงสร้างให้เลย ได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daytime นะคะ กระจกเดิมแท้ทุกบานนะ ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพันเก้าร้อย นะคะ ลูกค้าเครดิตดีดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะ ได้พวงมาลัย multifunction ปุ่ม Engine Start นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ ด้านหลังมีแอร์มาให้ด้วยนะ ลูกค้าบอกเลยว่าโคตรสวยนะ ใครสนใจหารถไว้ใช้งานคันนี้แนะนำเลยนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิม สามหมื่นสี่พัน โลเท่านั้น สเปคนี้นะคะ มาไวไปไวใครสนใจรีบติดต่อมาหานัดได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี พี เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะกลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ นัดมีรถอัลติสสวยๆหนึ่งคันมานำเสนอได้ชมกัน เป็นรถปลดประจำการประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เลขไมล์แค่ สามหมื่นสี่พัน โลเท่านั้นเอง บอกเลยว่าได้ไปโคตรคุ้มนะคะ กับตัว All New Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะคะ ลูกค้าใครสนใจหารถไว้ใช้งานอยู่ห้ามพลาดเลยนะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียง แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น รายได้ สอง เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะคะ สภาพสวยๆเลยนะลูกค้าห้ามพลาดนะคะสำหรับลูกค้าที่ประวัติเครดิตดี มีผ่อนชำระสินเชื่อเกิน หนึ่ง ปีขึ้นไปนะคะ ได้เรทดอกเบี้ยพิเศษด้วย เริ่มต้นที่ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ หรือสำหรับลูกค้าที่ไม่มีประวัติเครดิตนะคะ แต่อาชีพชัดเจน อย่างเช่นพนักงานบริษัทนะคะข้าราชการรัฐวิสาหกิจ ไม่มีเครดิตเราก็มีเรทดอกเบี้ยพิเศษให้นะคะ ใครสนใจติดต่อมาหานัดได้เลยเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะ สภาพสวยการันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอน โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคัน ไมล์แท้ไมล์เดิม สามหมื่นสี่พัน โลนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าได้ไปโคตรคุ้มนะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลย เก้ากไก่นหนูแปดศูนย์สองห้า นะคะ กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ ฝากระโปรงหน้าสันเหลี่ยมคม มีให้เห็นชัดเจนไม่มีร่องรอยหลักยิ้มเลยนะคะ ไฟหน้าของรถนะคะ เป็นแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daytime โคมไฟไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ โคมไฟเดิมแท้จากโรงงานด้วยคันนี้นะคะ ได้กระจกเดิมแท้ทุกบาน โลโก้ toyota มีติดอยู่ครบนะคะ ราคาค่าตัวนะคะ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ได้รถปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะคะ ไมล์ สามหมื่นสี่พัน โลไปใช้งานบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอน เดี๋ยวนัดติดฟิล์มให้รอบคันนะคะ ไม่พอคันนี้เดี๋ยวนัดเปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ตัวล้อนะคะเป็นล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานน็อตห้ารูโลโก้ตรงกลางยางขอบ สิบหก นิ้วนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ เป็นดิสเบรกสี่ล้อนะคะ แล้วก็ช่วงล่างของรถ All New คันนี้นะคะ เป็นช่วงล่าง ที เอ็น จี เอ ช่วงล่างตัวใหม่แล้วนะคะ เป็นช่วงล่างเดียวกับรถแคมรี่เลยนะคะ ลูกค้าใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ มือจับประตูสี่ด้านเป็นแบบโครเมียมกุญแจนะคะ ได้เป็นกุญแจรีโมทระบบ Smart Entry เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถได้จากมือจับประตูฝั่งคนขับเลย มีตัวรับสัญญาณมาให้นะ เดี๋ยวเรามาดูออปชั่นภายในกันนะคะสำหรับคันนี้ ภายในเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจดีไซน์มาให้ทรงสปอร์ตสวยๆเลยนะคะ มือจับประตูด้านในเป็นสีเทา ระบบ central lock กระจกปรับออโต้สี่บานเลยนะ กระจกปรับออโต้สี่บานที่วางแก้วน้ำขวดน้ำแผงประตูมีมาให้นะคะ แล้วก็สำหรับอัลติสโฉม All New เนี่ยเชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถรับสายวางสายโทรศัพท์ได้พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ ไมล์สามหมื่นสี่พันโลลูกค้าขาบอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนไมล์แท้ไมล์เดิมนะ เช็คประวัติศูนย์ toyota ได้เลยข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ ไม่มีการกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะ เป็นรถปลดประจำการประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะคะ เครื่องเล่นเสียงเป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ เสียบได้ Air Auto นะคะ มี Airbag ให้ เจ็ด ใบนะลูกค้า ส่วนตัวเบาะนะคะลูกค้าเป็นเบาะรุ่น Bucket Seat นะคะ เบาะ two-tone สองสีนะคะ มาพร้อมกับรูระบายอากาศ เบาะนุ่มนั่งสบายระบายอากาศดีนะคะ เป็นเบาะตัวเดียวกับรถแคมรี่เลย บอกเลยว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ หัวน็อตซอกประตูเดิมๆสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อมาหานัดได้เลยฟรีดาวน์ผ่อน แปดพันเก้าร้อย รายได้ สอง เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้นะคะ ส่วนห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างนั่งสบาย มีแอร์ด้านหลังมาให้ด้วยกระเป๋าจิงโจ้หนึ่งฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้ เบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะคะ ใครสนใจหารถไว้ใช้งานอยู่นะแนะนำเลยนะคะรถอัลติสโฉม All New เนี่ยที่ไมล์เข้ามาหมื่นอ่าไมล์เริ่มต้นประมาณ หมื่นเจ็ด สองหมื่น แล้วก็คันนี้ สามหมื่นสี่ ไมล์หลักหมื่นเหลือคันนี้คันเดียวเท่านั้นนะคะ ลูกค้ามาไวไปไวมากเลยนะสำหรับรถนี้นะคะ ใครสนใจหรือว่าหารถไว้ใช้งานอยู่ รีบติดต่อมาหานัดได้เลยนะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ เป็นตัว All New แล้วนะคะสำหรับคันนี้ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะคะ ลูกค้าราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยประวัติเครดิตดีนะคะ มีผ่อนชำผ่อนชำระสินเชื่อเกินหนึ่งปีขึ้นไปก็ใช้เรทดอกเบี้ยพิเศษได้เริ่มต้นที่ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ไฟท้ายดีไซน์มาให้โฉบเฉี่ยวสวยงามนะคะ คันนี้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะไฟทับทิมมีให้เรียบร้อยแล้ว ไฟเบรกดวงที่สามมีเห็นชัดเจน กระจกหลังก็ติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้นะคะ บอดี้กว้างนะ บรรจุเก็บสัมภาระได้เยอะเลยนะคะ ลูกค้าไฟท้ายเดิมแท้จากโรงงานทั้งสองฝั่งตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตเดิมๆเลย หัวน็อตตรงฝากระโปรงด้านหลังนะคะนี่ สีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ ไฟเดิมจากโรงงานยี่ห้อไทโคอิโตะนะคะ โลโก้ติดอยู่ชัดเจนการันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ ส่วนตัวคานด้านหลังนะคะ คานหลังด้านในนี่เลย คานตรงๆ เม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจนนะคะ ไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชน รอยเชื่อมรอยต่อไม่มีเลยนะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ ส่วนบอดี้ด้านล่างล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบเลยนะคะ บอดี้เดิมๆไม่มีร่องรอยสนิมกัดกินเลยนะคะ ลูกค้าเม็ดอาร์ตนี้เห็นชัดเจน ไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนนะคะ ซีลเดิมจากโรงงานสีขาวไข่ไก่นะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ บอกเลยว่าอัลติสนะคะ เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดสำหรับเพชรยนต์เลยนะ แล้วก็รถรุ่นนี้นะคะ เครื่องยนต์อึดถึกและทนมากๆนะคะ อะไหล่หาง่ายค่า maintenance ถูกนะ แล้วก็ศูนย์บริการของ Toyota เนี่ยรองรับอยู่ทั่วประเทศเลยนะคะ พวกสันเหลี่ยมคมเนี่ยมีเห็นชัดเจนไม่มีร่องรอยลายยิ้มเลยนะ ไมล์แค่ สามหมื่นสี่พัน โลลูกค้าขาบอกเลยว่าห้ามพลาด ใครสนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะคะ มาดูกันต่อนะคะในส่วนของแผ่นเพจของรถนะคะ ตัวแผ่นเพจมีติดอยู่ชัดเจนเลขเครื่องเลขถังตรงรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะ เพราะว่า คันนี้ผลิตเมื่อเดือน นี่เลยธันวานะคะ ปลายปี สิบเก้า ปลายปีจดยี่สิบ นะคะ ลูกค้า แล้วก็หัวน็อตซอกประตูเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ บอดี้ภายในนะ สวยๆ ไม่มีช้ำเลยนะคะ คันนี้ออปชั่นเนี่ยให้มาค่อนข้างครบแล้วนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ มีประกันเครื่องเกียร์ให้อีกหนึ่งปีด้วยนะคะ รถมีปัญหาอะไรเข้าซ่อมศูนย์ toyota ได้เลยนะคะ กระจกเดิมแท้ทุกบานโลโก้ toyota มีติดอยู่ครบนะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ใครสนใจรีบติดต่อมาได้นะคะ ย้ำเลย ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลย ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ ขนาด สี่ สูบ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้า รองรับน้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า เติมได้นะคะ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันก็ประมาณ สิบหก กิโลลิตรนะคะสำหรับรุ่นนี้ เครื่องยนต์เดิมๆ ไม่มีสั่นไม่มีสะท้านนะคะ พวกมาร์กแต้มสีจากโรงงานเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้า สติกเกอร์ part อะไรเนี่ยมีติดอยู่ครบเลยนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนไม่มีน้ำมันหยดไหลเยิ้ม ซีลหน้าห้องเครื่องนะคะ สีเดียวกับตัวรถคือเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ เม็ดอาร์ตนี้เห็นชัดเจนหรือว่าหัวน็อตตรงแก้มด้านใน สีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ คานด้านข้างนะคะ เดิมๆไม่มีคดไม่มีงอไม่มีรอยชนนะคะ คานด้านในนะคะนี่หัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนเลยการันตีโครงสร้างเลยนะคะ รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะ ไฟหน้าเดิมแท้จากโรงงานทั้งสองฝั่งนะคะ โลโก้มีติดอยู่ชัดเจน หัวน็อตตรงแก้มด้านในอีกหนึ่งฝั่งนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ พวกรอยซีลรอยเย็บรอยเชื่อมรอยต่อคือเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนตาปั๊มตรงฝากระโปรงนี้เห็นชัดเจนฉงวนกันความร้อนยังอยู่ แล้วก็สติกเกอร์มอกติดอยู่ครบนะคะ สติกเกอร์คำเตือนครบเช่นกัน ลูกค้าบอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะ รถมือเดียวสภาพสวยๆนะคะ เป็นรถปลดประจำการประวัติศูนย์ไมล์แค่ สามหมื่นสี่พัน โลบอกเลยว่าสเปคนี้นะคะ มาไวไปไวมากนะคะล็อตนี้มีเข้ามา ห้าหก คันเลยนะ ตอนนี้เหลือแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ ที่ไมล์หลักหมื่นกิโล ใครสนใจ รีบติดต่อมาหานัดได้นะ ย้ำเบอร์โทรเลยนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะ กับตัว All New Altis หนึ่งจุดหก จี นะคะ คันนี้ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะคะ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพันเก้าร้อย นะคะ ไมล์ สามหมื่นสี่พัน โลกระจกเดิมแท้ทุกบาน เดี๋ยวนัดติดฟิล์มให้รอบคัน แล้วก็เปลี่ยนยางให้สี่เส้นเลยนะ บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะ แล้วก็มีประกันเครื่องเกียร์ให้อีกหนึ่งปีนะคะ รถมีปัญหาเข้าซ่อมศูนย์ toyota ได้เลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับวันนี้นะก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน นัดขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ